คุณพร้อมที่จะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ และกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วหรือยังคะ มาร่วมกันเรียนรู้ เจ็ด เทคนิคการชื่นชมคนอย่างมีประสิทธิภาพ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณและคนรอบข้าง ให้เต็มไปด้วยพลังบวกและความสุขค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพลังที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจ กระชับความสัมพันธ์ และสร้างบรรยากาศเชิงบวกในทุกมิติของชีวิตเลยนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการชื่นชมคนค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะบางทีเราก็มองข้ามความสำคัญของการชื่นชมไป หรือทำไปอย่างผิวเผินโดยไม่ได้ส่งผลลัพธ์ตามที่ตั้งใจเลยนะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยการชื่นชมคนอย่างมีประสิทธิภาพนั้น มีเทคนิคที่จะช่วยให้คำพูดหรือการกระทำของเราเข้าถึงใจผู้รับ สร้างความรู้สึกมีคุณค่า และเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้เลยค่ะ
อืม เหมือนต้องมีศิลปะในการชื่นชมใช่ไหมครับ แล้วทำไมการชื่นชมคนถึงสำคัญขนาดนั้นครับแพม
ข้อแรกเลยคือมันช่วยสร้างความรู้สึกมีคุณค่าค่ะพีททุกคนต้องการรู้สึกว่าตัวเองสำคัญและมีคุณค่า การได้รับการชื่นชม ช่วยเติมเต็มความต้องการขั้นพื้นฐานนี้ค่ะ
จริงครับ ได้รับคำชมก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือช่วยเพิ่มแรงจูงใจและประสิทธิภาพค่ะ เมื่อคนได้รับการชื่นชม พวกเขามักจะมีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆ ต่อไป และอาจทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ สร้างความรู้สึกเชิงบวก และความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างผู้ให้ และผู้รับการชื่นชมด้วยนะคะ
อันนี้ดีเลยครับ ยิ่งชมก็ยิ่งรักกันเนาะ แล้วข้อสี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือสร้างบรรยากาศเชิงบวกค่ะ วัฒนธรรมแห่งการชื่นชม จะส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความสุขในการทำงานหรือใช้ชีวิตร่วมกัน และแน่นอนว่ามันช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสุขให้กับทั้งผู้ให้ และผู้รับการชื่นชมด้วยนะคะ
โอ้โห มีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ครับ แล้วมีหลุมพรางอะไรที่ทำให้การชื่นชมไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรบ้างครับแพม
มีค่ะ เช่น ชื่นชมแบบทั่วไป ที่ไม่ระบุว่าดีตรงไหน หรือไม่จริงใจ ผู้รับจะสัมผัสได้และรู้สึกไม่ดี นอกจากนี้ก็มีชื่นชมเฉพาะผลลัพธ์ ลืมชื่นชมในความพยายาม หรือไม่ทันเวลา ชื่นชมช้าเกินไปจนผู้รับไม่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ทำค่ะ
อืม แสดงว่าต้องชื่นชมให้ถูกจุดถูกเวลาด้วยใช่ไหมครับ แล้วเราจะมีเทคนิคอะไรบ้างครับ ที่จะช่วยให้เราชื่นชมคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มี เจ็ด เทคนิคที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ เริ่มที่ข้อแรก เทคนิคแรกคือ ระบุให้เฉพาะเจาะจงค่ะ แทนที่จะพูดว่า คุณทำงานดีมาก ให้ระบุว่าดีตรงไหน การชื่นชมที่เฉพาะเจาะจงแสดงให้เห็นว่า คุณใส่ใจและสังเกตเห็นรายละเอียดค่ะ
อ๋อ เหมือนต้องบอกให้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่า ชมเรื่องอะไร
ใช่เลยค่ะ เช่น ฉันประทับใจที่คุณรวบรวมข้อมูลในรายงานส่วนนี้ได้อย่างละเอียดและครบถ้วน ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมาก แบบนี้จะดีกว่าค่ะ ส่วนข้อ สอง คือ เน้นที่พฤติกรรมหรือความพยายามค่ะ ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำหรือพยายามทำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย เพราะสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และตัวตนของเขาค่ะ
อันนี้ดีเลยครับ เหมือนเราเห็นคุณค่าในความตั้งใจของเขา แล้วข้อ สามล่ะครับ
ข้อ สาม คือ พูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ อธิบายว่าการกระทำของเขาได้สร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างไรต่อตัวคุณ ทีม หรือองค์กร การเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับการชื่นชมค่ะ
อืม เหมือนบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันสำคัญกับเรายังไงใช่ไหมครับ แล้วข้อ สี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือ เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมค่ะสำหรับ feedback ที่ละเอียดอ่อน หรือการชื่นชมในเรื่องส่วนตัว ควรชื่นชมแบบส่วนตัว เช่น คุยกันตัวต่อตัว แต่ถ้าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อาจจะชื่นชมในที่สาธารณะก็ได้ค่ะ ที่สำคัญคือ พยายามชื่นชมทันที หลังจากที่เกิดการกระทำนั้น เพื่อให้ผู้รับเชื่อมโยงได้ชัดเจนค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องให้ถูกจังหวะด้วย แล้วข้อ ห้าล่ะครับแพม
ข้อ ห้า คือ ใช้ภาษากายและน้ำเสียงที่จริงใจค่ะ คำพูดเปล่าๆอาจไม่มีน้ำหนักเท่าการแสดงออกที่จริงใจ ลองยิ้ม สบตา พยักหน้า หรือใช้น้ำเสียงที่อบอุ่นและจริงใจ จะช่วยส่งผ่านความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
จริงครับ บางทีสีหน้าท่าทางก็บอกทุกอย่างเลยนะ แล้วข้อ หก คืออะไรครับแพม
ข้อ หก คือการให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ หรือการสนับสนุนค่ะ บางครั้งการชื่นชมอาจมาพร้อมกับการให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ใช่เงิน เช่น การซื้อกาแฟให้ การเขียนโน้ตขอบคุณ หรือการเสนอตัวช่วยเหลืองานในครั้งต่อไป การสนับสนุนในรูปแบบอื่นๆ ก็เป็นการชื่นชมเช่นกันค่ะ
โอ้ อันนี้ดีเลยครับ เหมือนเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับคำชมของเราด้วย แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับแพม
ข้อสุดท้ายคือการชื่นชมอย่างสม่ำเสมอค่ะ การชื่นชมไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบไปนะ แต่มันคือการฝึกฝนและทำอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน การสร้างวัฒนธรรมแห่งการชื่นชม จะทำให้บรรยากาศรอบๆ ตัวเต็มไปด้วยพลังบวก และความสัมพันธ์ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โอ้โห ทั้ง เจ็ด เทคนิคนี้คือสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะได้แนวทางในการชื่นชมคนได้อย่างมีประสิทธิภาพกันแล้วนะครับแพม
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ฟังทุกคน การเรียนรู้เทคนิคการชื่นชมคนอย่างมีศิลปะ จะช่วยให้คุณเป็นคนที่น่ารัก น่าเคารพ และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และเติมเต็มความสุขให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ